ริสุทธิ์ <laughs> พลังงานไม่บริสุทธิ์คืออะไร คิดอีกอย่างรู้สึกอีกอย่างนะคะมันจึงทำให้สภาวะนะคะจิตของคุณไม่มีพลานุภาพ ไม่มีนะคะไม่ไม่ไม่ได้เป็นจิตจิตตานุภาพ พลังจิตตานุภาพนึกออกไหมฮะอ่ะโอเค เพราะว่าอะไรนะคุณคิดอีกอย่างหนึ่งคุณรู้สึกอีกอย่างหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งลงมือทำอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพลังงานคนละกอง มันไม่ได้เป็นนะคะตัวที่อยู่ในเส้นพลังงานเดียวกันสอดคล้องกัน นี่คือสิ่งที่เราต้องเอ่อเราต้องต้องเข้าใจในตรงจุดนี้ว่านะคะความคิดของคุณก็คือพลังงาน ความรู้สึกของคุณก็คือพลังงานที่จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนะคะและคำพูดของคุณนะก็เป็นเรื่องราวของการนะคะยืนยันนะยืนยันเห็นเห็นคล้องสอดคล้องกับความคิดและคำพูดของคุณในกรณีที่คุณจะนะคะประสงค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเนื้อเดียวกัน มันจะต้องสอดคล้องกัน และการลงมือก็อย่าไปขัดแย้งทั้ง